เออเรื่องอะไรดีเนาะชมแม่จัดขมเมาโยแม่ใจดำนะนั่นแหละทำไมถึงทำกับลูกได้อย่างนี้เพราะไม่เพเราะก็ฟังเอาไว้เนอะเดี๋ยวหลวงพี่จะคิดสดๆเลยนะ <laughs> ไปหาบุตรโกลนไม่มีโยมนะก็เลยแต่งสุดเอาก็ได้เนาะ แม่ เอ้ย ถ้าแม่แม่เนนอแม่ แม่ นะ มาญ แม่ นอกเปลี่ยน ตัว ถ้าเคยเกิดมาหนึ่งไอเดลสลาย กูนมาญแนงไอ แม่วิล